เอาละครับ วันนี้ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แชร์ประสบการณ์ จากการปวด หลังปวดกระดูก ปวดเอว หรือเขาเรียกอะไร สันจม อะไรพวกเนี้ย ผมจะบอกว่าผมเคยเป็นอยู่นาน ผมเป็นเกี่ยวกับกระดูกช่วง เอวข้างหลัง ช่วงต่อกับก้นกบนะ มันจะเจ็บ เสียวๆ ถึงเวลามันเป็นมานะ มันจะปวดหนักมาก เดินน้ำตาไหลครับ ลุกก็ยาก ลุกน้ำตาไหล นอน ตื่นเช้ามาเนี่ย จะลุกยาก จะลุกเวลาลุกเนี่ยจะรู้สึก ปวดเสียวๆ เจ็บเสียวๆข้างหลัง อันนี้ผมเป็นมาอยู่ประมาณ 4-5 ปี จนผมได้มาเจอ หมอ จับเส้นจัดกระดูกนะ ผมก็เลยให้เขานวดให้ลองทำให้ เขาทำไม่ถึง5 นาทีนะครับ ตั้งแต่ ทำเสร็จ ตั้งแต่วันนั้นมาผมนอนตื่นเช้ามาทุกวันจะไม่รู้สึกเจ็บจะไม่รู้สึกปวดเลย ผมทำงานได้สบายมากทุกวันนี้ ไม่เจ็บอีกแล้วผมคิดว่าหายไปแล้วนะน่าจะหายเลยแหละ มันก็ผ่านมาประมาณ2 เดือนแล้วครับไม่เป็นไรไม่รู้สึกเลย ช่วงก่อนหน้าที่จะมาเจอ หมอจับเส้นจัดกระดูกเนี่ยนะ ผมก็ยังรู้สึกอยู่ยังมีอาการอยู่อาการแบบไม่ได้รุนแรงมากแต่มันยังเจ็บอยู่แต่ถ้า ในช่วงเวลานานๆไปมันจะเจ็บแรงขึ้นเรื่อย แล้วมันก็จะเจ็บแรงเลยเจ็บแรงอยู่เป็นประมาณ2 อาทิตย์2 อาทิตย์ได้2 อาทิตย์3 อาทิตย์ได้หายากินหาหมอนวดฉีดยา ก็จะหายได้พักๆแล้วมันก็จะเป็นอีก ผมมาเจอหมอจับเส้นจัดกระดูกคนนี้นะ เขาทำให้ เหมือนผมได้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งครับผมหายไปเลยตอนนี้ผมหายแล้วไม่รู้สึกแล้ว ก็ ต้องขอขอบคุณ หมอนวดคนนี้นะครับ หมอนวดคนนี้เขาชื่อ หมอพล หมอพล จับกระดูก จับเส้น หรืออีกชื่อหนึ่ง ก็หมอภูมินะภูมินี่ น่าจะโด่งดังกว่านะ คำว่าภูมิเนี่ยน่าจะโด่งดังกว่าคำว่าพล ครับก็ผมก็ จะมาเล่าแค่นี้นะครับ เขาสุดยอดครับ บอกเลยครับหายจริง ขอบคุณครับ ที่รับชมคลิปนี้นะครับ